เอาเริ่มนะครับ พี่นกครับลอดลายมังกรตอนนี้เดินทางมาถึงตอนจุดนี้แล้วความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วพี่นก
เป็นดีครับ
แ
แก้ว
เงียบเงียบ
แก้วแก้ว
ก็ 80 ค่ะ
ค่ะประมาณ 80
วันนี้ fitting ค่ะค่ะ
เป็นไงฮะระหว่างทางที่ได้มาร่วมซ้อมกัน
ก็ไม่ง่ายค่ะ เพราะว่าพอดีมันเป็นละครค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เราตัวละครเยอะ ฉะนั้นกว่าจะแบบว่าไล่เรียงความสัมพันธ์กัน กว่าจะไล่ลำดับอายุกันนะคะเฮีย เพราะเฮียจะต้องแบบเปิดตัวตั้งแต่แก่แล้วก็กลับไปหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเรื่องราวค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ
พี่แบงค์ล่ะฮะเป็นไงครับ ต้องรับบทตั้งแต่หนุ่มจนแก่ได้
คือดีที่เรื่องที่แล้วฝึกมาแล้วกับการมีสี่เสียงห้าเสียงนะครับก็คือ19ก็ต้องเสียง19 20ปลายก็ต้องเสียง20ปลาย30กว่าก็ต้องอีกเสียงหนึ่ง50ก็อีกเสียง70กว่าก็อีกแบบหนึ่ง
มันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมฮะระหว่าง
มีทุกอย่างอะครับอุปสรรค
แต่คือนักแสดงร่วม
เพราะว่าคือตัวเองเนี่ยลูกหลานไม่ว่าจะเมีย3คนลูกอีกกี่คนยังจำไม่ได้เลยนะเยอะมากหลานอีกซึ่ง คือผมเองก็ต้องกลับไปกลับมาระหว่างยุค ฉะนั้น character บางทีเนี่ยเราก็แอบงงๆเหมือนกันบางทีเข้านี้ออกนี้ต้องคอยดูว่าออกไปตรงนี้อายุเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไหมครับใกล้จะถึงเวลาทำการแสดงเหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้ว
กังวลเล็กน้อยเหมือนกันค่ะเพราะว่ามันค่อนข้างยากไม่ใช่แค่อาหลิงคนเดียวทุก ๆ คนด้วยค่ะแล้วก็ production มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ มันมีเรื่องของยุคสมัยที่ควบคุมอยู่อะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยค่อนข้างยากแล้วเราเล่าเรื่องแบบสลับกันไปมาค่ะก็กลัวตัวเองจะงง แล้วก็กลัวคนดูจะงง เพราะฉะนั้นก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันค่ะ
นักแสดงลูก
ค่ะลูกหลาน
ครับผม
ครับ
ใครเป็นใคร
กั้งก่อนเลย
ครับผม รับบทเป็นนารากรครับก็เป็นลูกคนสุดท้องแล้วก็มีนี่ซีวีก็จะเป็นลูกคนหนึ่ง
ค่ะ เป็นนุชค่ะ เป็นลูกของฝั่งแม่เนียมค่ะ
ครับผมก็เป็นชันชัยนะครับ ก็เป็นลูกของพี่อาร์นะครับ ก็เรื่องนี้เล่นเป็นลูกพี่อาร์แล้วนะครับ เรื่องที่เราเล่นเป็นเพื่อนกันนะครับผมนะฮะก็ต้องเล่นเป็นคนที่ทำให้ตระกูลนี่แบบว่ามีปัญหามากมายนะครับผมก็มาดูกันด้วยครับผมฝากด้วยครับเล่นพี่ดาวเล่นเป็นใครครับ
เป็นนันทนาค่ะ เป็นลูกคนสุดท้องของพี่ว่าค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคนที่ทำให้วงตระกูลมีแผลเหมือนกันค่ะ
ครับ ผมดูเป็นคนดี
ก็ สามคนดูเป็นคนดี
ครับผม
สิงโตเล่นเป็นลูกของพี่ลูกว่ากับพี่แบงค์ครับผมก็ลูกเป็นลูกคนที่สี่ครับคอยไกล่เกลี่ยปัญหาระหว่างสองคนนี้ครับตลอดเวลา
ครับผม
คือของน้องน้องสาวแล้วก็ของเพื่อน
ครับผม
นะครับ
นี่เป็น
ค่ะ อันนี้ไม่ใช่รุ่นลูกนะคะ เป็นภรรยาคนเล็ก
ของพี่แบงค์ของพี่แบงค์
อาเหลียง
ใช่ค่ะ
แม่ผมเอง
ค่ะ ใช่เป็นแม่ของนารากรค่ะ เป็นมาลัยค่ะ
ครับผม
ก็เป็นเหมยหลิงนะคะ เป็นเมียคนโต
ไม่หลวงไม่หลวง
น่ารัก
เป็นอาเหลียงครับก็ทำให้เรื่องราวทุกอย่างวุ่นวายในบ้านนี้เพราะเป็นคนให้กำเนิดทุกคนเป็นใช่
แม่เนียม
ลูกว่าพิจิกาค่ะ เป็นแม่เนียมเป็นภรรยาคนกลางค่ะ คนที่สองค่ะ
เป็นแอนดี้ครับเป็นเอ้ยใกล้ไป เป็นแอนดี้เป็นลูกชายของพี่แบงค์กับเมยหลิง ใช่ครับ ก็เป็นพ่อของแกงส้ม
ครับอันนี้คือแม่ผมนะฮะพี่ปุ้ยฝ้าย
ครับ
ใช่ค่ะ ก็ฝ้ายนะคะเล่นเป็นเป็กกี้เป็นเมีย
แอนดี้
แอนดี้
ไม่ได้เลยเหรอ
จำชื่อหมอได้แล้วค่ะ มาจากฮ่องกงนะคะ เป็นเศรษฐีค่ะ แล้วก็เป็นแม่ของ
แกงส้ม
ครับผม
ชันชัย
อะไรได้ไหม
เป็นแม่ชันชัยค่ะ เบอร์แล้วค่ะ
ผมนภาครับผมก็เป็นรุ่นหลานเป็นคนดีครับผม
ดูหน้า
น่าจะเป็นคนดี
เป็นหลานรักแม่เนียม
เป็นหลานรักของย่าเนียมครับผมกับพี่แบงค์ใช่ครับ ก็จะเป็นเล่าเรื่องกับกั้งสองคนก็จะเป็นสองฝั่งที่ให้เห็นความเชื่อของการเชื่อในสิ่งที่
คุณธรรม
คุณธรรมที่ปู่สอนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
กับตลอดเวลาที่ซ้อมกันมาแบบมีอะไรที่จะต้องเติมเต็มอะไรให้มันครบถ้วนมากกว่า
โอ้โหก็เรื่อยๆนะครับ
มาเรื่อยๆ
เหมือนยิ่งซ้อมก็จะเจอรายละเอียดอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ว่า เรื่องนี้พี่บอยจะแบบค่อนข้างเปิดมากกว่าทุกเรื่องที่เคยเล่นมานะคะ พี่บอยจะให้แบบว่าให้นักแสดงลองคิดลองตีความดูลองรู้สึกว่า สำหรับฉากนี้เราอยากจะทำอะไรเราอยากจะเดินเราอยากจะแสดงแบบไหนอะไรเงี้ยพี่บอยเขาค่อนข้างเปิดกว้างเพราะฉะนั้นแบบทุกครั้งที่ซ้อมก็จะมีอะไรใหม่ ๆ มาเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะ
อย่างในส่วนของพี่นกเองเล่นเป็นคนจีนอย่างนี้ต้องแบบร้องเพลงต้องเป็น
ก็เป็นคนจีนที่อยู่เมืองไทยอะคะก็จะพูดไม่ค่อยชัดนิดหน่อยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
sample
เดี๋ยว
ค่อนข้างสอดแทรกเรื่องคุณธรรมมาเยอะคนดูมาดูจะได้อะไรไปบ้างพี่นก
ก็นั่นแหละ
ก็คือสำคัญคือคุณธรรมเป็นเรื่องที่คือตัวเหลียงเนี่ยพยายามบอกทุกอย่างว่า ไม่ว่าเราจะผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรเนี่ยคนดีสักวันเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วถึงแม้ว่า ลูกหลานบางคนอาจจะสอนแรกๆอาจจะเอ๊ะ คำว่าความดีคุณธรรมมันคืออะไร แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย ความดีชนะทุกอย่าง
ใช่ครับ
เริ่มขายบัตรกันแล้ว ขายบัตรแล้วค่ะ ก็ เริ่มแสดง 13 ตุลาคมนี้นะคะ
ครับ
ก็ยาวไปค่ะยาวไปค่ะก็ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรนะคะ ก็ไม่ต้องรีรอนะคะน้องเชื่อว่าใครมาดูแล้วก็น่าจะได้รับข้อคิดดีๆ และได้รับความสนุกสนาน ก็อยากให้จองบัตรกันแต่เนิ่นๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่หนุ่มแอบ